โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลง ลงยังไง ตุ๊บ โอ้โห มาถึงแล้วครับ ริม น้องน้ำนะครับ มาสำรวจพื้นที่กัน นะครับบริเวณ เดี๋ยวดึงลงมากัน อ่ะนี่ครับกลับให้ดู ไม่มีตัดนะครับยาวๆเลย เขาก็จะขุดตรงร่องน้ำตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะระบายน้ำออกตรงนี้จะเป็นคูกั้นไว้ หินหินจะเป็นหินชั้นของหิน จะขึ้นไปตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะกระโดดนะครับโดดไปตรงมุมนี้ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวกลับกล้อง ได้ไหม พยายามจะไม่ตัดคลิปนะครับ อาจจะได้อยู่โอเคครับ เดี๋ยวผมจะกระโดดนะครับกระโดดไปตรงนี้ แล้วมันจะขึ้นไปตรงไหนต่อ ต้องขึ้นไปมุมมุมนี้ โอเคครับหนึ่งสองสาม ขึ้นมาเรียบร้อยครับ เออ สูง รู้สึกหิวน้ำกระหายนะครับตรงนี้มันก็มีแหล่งน้ำอยู่แต่เราไม่สามารถที่กินได้ว่ามีเชื้อโรค แล้วเราไปหาแหนง